สวัสดีครับพี่น้องนักปั่นทุกท่านวันนี้ ก็ได้มีโอกาส มาเล่า เบื้องหลังนะครับในการปั่นทุกครั้ง ชมกรุงเก่ามรดกโลกครั้งที่สิบนี้นะครับก็มี เหตุการณ์นะครับที่ เราไม่คาดถึงว่าจะมีอภินิหาร นะครับที่เราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่นะครับก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าทรงธรรม นะครับและก็พระเจ้าตากสิน ในปีนี้เป็นปีพิเศษจริงๆ จะสอบถามน้องเดียว่ามีพิเศษอะไรบ้างครับ
นะคะ แล้วเป็นที่อัศจรรย์นะคะ เราปั่นทุกครั้งเนี่ยเราจะไม่มีสปอนเซอร์เลย นะคะ แต่ละครั้งเนี่ยเราจะขอท่าน เราไม่มีเสื้อให้สตาฟเราหนูว่าตัวหนูนี่เองประสบกับตัวหนูเองก็ไปขอสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เราก็ได้เสื้อ นักปั่นเราไม่มีอะไรนะเราจะทำพระเนี่ยเราจะทำสมเด็จท่านเนี่ยแจกนักปั่นเพื่อเป็นการขอบคุณเราไม่มีเราไม่มีทุนเลยค่ะเราไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะเราขอพ่อพ่อก็ให้มาตลอดเลยนะคะให้มาแบบ เราไม่คาดไม่คาดคิดนะคะ แต่เราทำสำเร็จนะคะเราทำเหรียญสำเร็จโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้ต้องไป หาเงินที่ไหนมาเลยพ่อท่านให้มาทุกสิ่งทุกอย่างทำอย่างราบรื่นเลยนะคะมีเหรียญมาแจก ให้กับ นักปั่นนะคะที่มาปั่นชมกรุงเก่ามรดกโลกครั้งที่สิบ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคทางด้านไม่มีไฟไม่มีน้ำเพียงแต่เรานึกถึงท่าน
อย่างนี้น้องเดียว่า
ค่ะ
สมมุติว่าเราจะทดสอบเส้นทางเนี่ย แต่เราไม่มีเสื้อแต่เราออกแบบไว้แล้ว เราไปขอที่วัดใหญ่ชัยมงคล ไปนั่งพูดคุยกับท่านว่าพ่อ ลูกไม่มีเสื้อนะใช่นักปั่น ทดสอบเส้นทาง ขอบุญบารมีพ่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านมีบารมีสูงแต่ลูกนั้นเป็นมนุษย์นั้นไม่มีบารมีที่จะมอบอะไรให้ใครได้ ก็เลยพี่ก็เลย อ่าไปซื้อโชคลาภนะฮะก็เลยได้ถูกรางวัลมา อ่าที่จริงน่ะ ใจจะซื้อหนึ่งเก้าแต่ว่าหนึ่งเก้าไม่ออก แล้วก็เว้นไปหลายวันนะก็มาตรวจดูว่า เราไปถูกข้างหน้านะสามตัว เจ็ดศูนย์แปดนะฮะก็ได้มา แปดพัน ก็ มาตัด เสื้อให้สตาฟได้ทดสอบเส้นทางอันนี้คือ คือช่วงแรกที่เราได้มานะครับอ่ะน้องเดียพูดต่อ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะคะในเรื่องทำพระนี้ต้องใช้ทุนทรัพย์อย่างอย่างมากมายเลยนะคะทั้งทุนทรัพย์ทั้งร้านทั้งบริษัทที่จะจัดทำเหรียญทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทั้งที่เราจะไป ปลุกเสกเหรียญนะคะลงอาคมในเหรียญเนี่ยนะคะ เราก็แบบเราไม่รู้อะไรเลยนะคะแต่ท่านชักนำเราไปทำจนสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยด้วยความราบรื่นเลยนะคะ
คือ
ไม่มีอะไรติดขัดเลยค่ะ
บางเจ้าเนี่ยก็ติด บางเจ้าก็ติดนะเพราะว่าเราดูแลวแบบไม่สวยบ้างนะก็เลย
ค่ะ
สามสี่เจ้านะไปหลายจังหวัด ทีนี้ มันดลบันดาลให้เราไปวัด วัดป้อมรามันนะฮะก็เลย ไปเห็นเหรียญเยอะก็เลยสอบถามว่าทำเหรียญจากไหนมาก็เลยก็ทำที่นี่มีมีมีช่างทำนะก็เลย มันเป็นที่พิเศษด้วยว่า เขาทำแล้วเขาจะปลุกเสกให้เราด้วยเพราะว่าในช่วงอีกเดือนหนึ่งก็ เป็นวันที่เขาเปิดเนตรหลวงปู่ทวดด้วยนะครับเขาเลยเราเอาไปร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ อัศจรรย์นะคะ เป็น เป็นท่านที่ชักนำไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ อย่างเราเนี่ยไม่เคยทำเลย แล้วเป็นช่วงปีใหม่ด้วย เขาจะไม่ แล้วเราทำจำนวนน้อยด้วย นะคะ ยากมากเลยนะคะ ที่จะรับทำ แต่เหมือนกับ ท่านทรงทรงนำพาเราไปค่ะ
มี มีพระเกจิและหลายรูปนะฮะมามานั่งอธิษฐานจิตนะฮะแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
เชิญบุรกษัตริย์ ของกรุงศรีอยุธยาด้วยมาปลุกเสกให้เราด้วยนะครับก็ เป็นที่มหัศจรรย์นะครับมากันหลายองค์เกิดเหรียญนี้ก็เลยสำเร็จนะฮะแล้วก็เราก็นำเหรียญนี้ไปปลุกเสกที่ รอยพระพุทธบาท
สระบุรีนะคะ ตำหนักของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะ พระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเอ็ด ของ ของ ของอยุธยานะคะ เนี่ยค่ะ นำ นำไปเพื่อให้ท่านปลุกเสก เพื่อให้ท่าน แบบชม นะคะ ที่สระบุรีค่ะแล้วก็
แล้วก็ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่วัดพุทธไธสวรรค์ด้วยนะครับ
วัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ
คือ หลายเดือนนะฮะฝ่าที่จะออกสำเร็จได้นะครับในพระองค์นี้ก็ พี่น้องนักปั่นที่ ได้ไปแล้วนะครับก็
หนู หนูอยากให้แบบเอ่อเราต้องรู้ถึงคุณ
ได้บูชา บูชากันได้ว่า วันหนึ่งเราจะทำมาหากินอะไรจะค้าขายหรือจะเข้าราชการหรือจะขายที่ขายทางบอกท่านนะครับบอกท่านนึกถึงท่านนะครับ
ค่ะ นึกถึงอ่านึกถึงเพราะ เพราะว่าหนูสำเร็จทุกอย่าง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ